งานที่ดีครับตามกันต่อครับยกที่สองเพชรศิลาจากอุดรนะครับโชคพันล้านจากอุบลครับเข็มขัดหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่ไหนครับ
เอาละครับคู่นี้นี่ถือว่าเร้าใจแน่นอนนะครับเรียกว่าเคยชกกันมาแล้วรู้ทางกันไม่ต้องดูอะไรกันมากแล้วนะครับทางด้านของโชคพันล้านพยายามขยับเข้าหาต้องเดินเข้าหานะครับเพราะว่าไปยืนคุยนี่โอ้โหแข้งซ้ายของเพชรศิลานั้นรวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับตอนนี้ต้องพยายามเบียดอย่างเดียวแล้วครับทางด้านของโชคพันล้าน
บูกับบุญนะครับ เพชรศิลาก็สไตล์นี้แหละครับเป็นมวยจังหวะสอง ส่วนโชคพันล้านก็บูแหลกครับประเภทเกาะได้จับได้นี่แม่ตียันเช้าหน้าบ้านแขวนป้ายว่ารับจ้างตีเข่าวันนี้ อาชีพหลักจะได้ทำงานหรือเปล่าครับอ้าวต่อยท้องไปก่อนเอาละครับเปิดเกมแบบนี้สนุกแน่นอนนะครับ
เรียกว่าออกมาท้าดวลเลยนะครับทางด้านของโชคพันล้านเบียดเข้าไปเรื่อยๆนะครับเบียดเข้าไปติดๆแต่ว่ามาโดนลูกถีบนี่ทำลายจังหวะนะครับของเพชรศิลามาดูนะครับถีบแล้วก็สายนี่จะพยายามโต้ตลอดนี่แหละครับโชคพันล้านนี่คอยบังแล้วก็ยังเบียดเข้าหาเหมือนเดิมครับ
เอาขยับไปเรื่อยซ้ายนะครับซ้ายด้วยกัน ฝ่ายแดงก็คือรายนี้นะครับเพชรศิลาน้ำเงินโชคพันล้าน แม่ ถีบเท่าหน้าใช้ได้เลยอ่ะ
บีบหัวใจแฟนมวยนะครับ ยกที่สองนี่เริ่มจะออกอาวุธกันหนักๆเนื้อเนื้อเน้นๆครับ ยังเดินตลอดนะครับโชคพันล้านอ้าวโดนแข้งขวาไปก่อนนะครับ กว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่ก็อาจจะต้องรับอาวุธไปก่อนนะครับเป็นนักลงทุนอีกคนหนึ่งครับในรุ่นนี้แหละครับหนึ่งร้อยสิบห้าชกกับใครก็สนุกเร้าใจครับ เข้าหาช่องหาช่องครับเจาะได้ไม่ได้ครับเพชรศิลานี่เอาละครับโดนต้นขาสวนด้วยหมัด
โอ้โหใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีเลยนะครับมวยคู่นี้โชคพันล้านขยับเข้าหานี่ตีนหน้าก็ออกสวยเหมือนกันเนี่ยมาโดนแข้งซ้ายนะครับของเพชรศิลานี่โต้คืนนะครับแล้วก็ออกมาถอยคุมเกมนะครับมีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้โชคพันล้านพยายามจะเบียดแต่ว่าก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ
นี่นะครับเพชรศิลาแดงนะครับโชคพันล้านน้ำเงินแล้วก็มีทุนการศึกษาหนึ่งล้านด้วยนะครับคู่นี้เอามาดูนะครับแหมเราใจตื่นเต้นเอ้าหมัดไปหมัดหนึ่ง
โอ้ลุ้นกันไหลหน้าจริงๆครับ เงินรางวัลพิเศษสูงครับเข็มขัดก็หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ช่อง True for You ครับใครได้นี่เป็นเข็มขัดเส้นที่สามในชีวิตแล้วก็เททิ้งไปเลยครับลุกแล้วก็เดินต่อครับโชคพันล้าน
โอ้โหพอเกี่ยวได้นี่เททิ้งเลยนะครับทางด้านของเพชรศิลาโชคพันล้านก็ยังคงเดินเบียดเข้าหาเอาแล้วครับจับได้แล้วครับตีได้ไม่ได้โอ้โหแต่ว่าเพชรศิลาวันนี้มีลูกขวางมาช่วยนะครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
นี่แหละครับกรรมการผู้ห้ามชุมพลอินตายศ แดงวันนี้เพชรศิลานะครับน้ำเงินโชคพันล้านโอ้โหเราใจตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวจัดอย่างนี้นะครับแฟนเติมแฟนชอบมากเลยนะครับ นี่เอ้าขยับมาเอาหมดยกก่อนหมดยก
ครับเชื่อว่าเกมการชกนี่ต้องตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนนะครับดูว่าจะออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับแต่โอ้โหแต่ว่ามาโดนเกี่ยวแล้วเตะกวาดล่างนี่ล้มลงไปอีกแล้วนะครับทางด้านของโชคพันล้านไม่สนนะครับยังเบียดเข้าไปโอ้โหยิงหมัดก่อนดูวงในเอาพยายามจะปล้ำในนี่ก็มาโดนลูกขวางนะครับเรียกว่าแก้เกมมาดีเหมือนกันทางด้านของเพชรศิลานะครับ
นี่แหละครับรุ่นนี้นะครับก็ดังๆมีมะเฟืองอย่างนี้นะครับพระรหัสหรือแม้กระทั่งเฉลิมศักดิ์เพลินจิตนะครับนี่แหละ
แล้วก็มุมน้ำเงินนี่เคยชนะ จอมโหดมาด้วยนะครับวันนี้จอมโหดก็มาเชียร์เพชรศิลาอยู่ที่มุมครับ เปิดเกมเหมือนเดิมนะครับบูกับบุญชอบแบบไหนครับวงนอกแน่นอนครับว่าเป็นเกมของเพชรศิลาครับวงในโชคพันล้านตีได้ไหมถึงตัวไหมครับวันนี้ขยับมามีมีเตรียมจะบวกศอกเลยนะครับง้างมาเลยครับเกี่ยวคืนด้วยซ้ายมาเตะล้มทั้งยืนเลยครับ
โอ้โหดอกนี้เกี่ยวแล้วโต้คืนสวยนะครับทางด้านของโชคพันล้านเต็มชายโครงไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังคงเดินเบียดตลอดเหมือนกันมาดูเอาสายเริ่มจะทำงานได้สวยๆแล้วครับโชคพันล้านเพชรศิลาต้องขยันโต้นะครับเรียกว่าจะคุมรูปมวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ
นี่แหละครับโอ้ซ้ายไปสวยเอาปังเข้าไป โชคพันล้านโต้ได้นะครับ
โอ้บีบหัวใจครับอ่านี่แหละครับสุดยอดมวยในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าครับผัดกันรุกผัดกันรับครับ นิดเดียวนี่อาจจะพลาดท่าแพ้ได้เลยนะครับอ่าขยับเดินต่อครับอ่าเขี่ยล่างมัดแล้วครับโอ้โอ้จับเลยครับจับน่ากลัวเลยครับพิ้วตีเอาละครับโอ้โหยัดเข้าไปครับมาเพชรศิลาพยายามจะเก็บอาการผายมือบอกว่าไม่มีอะไรครับ
เอาละครับพยายามจะเบียดปล้ำในนะครับเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับทางด้านของโชคพันล้านเริ่มจะ ได้ใจนะครับเริ่มจะเบียดเข้าหาโอ้โหถ้าหลุดถ้าหลวมนี่โดนทันทีตอนนี้เครื่องติดแล้วครับทางด้านของโชคพันล้านพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้โหเด้งตีได้สวยๆสองดอกแล้วครับ
อ้าวไฟแดงนะครับเพชรศิลาน้ำเงินโชคพันล้านโอ้โหตื่นเต้นเร้าใจนี่นะครับทูฟยูมวยมันมันสุขในทีมของเพชรดีบ็อกซิ่งปุ๊บเอาซ้ายไป เพชรศิลาโชคพันล้านติดติดติดตลอดเอาซ้ายติดเหมือนกัน
เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าคู่นี้นี่สู้กันนอกกับในเลยครับ วงนอกก็เป็นเกมของกางเกงสีแดงครับนี่ครับเตะได้สวยแต่ว่าวงในเมื่อสักครู่จับน่ากลัวครับโอ้โหปลายยกสามครับบีบหัวใจครับบีบหัวใจกองเชียร์แฟนมวยทางบ้านครับ
เรียกว่าชิงจังหวะออกแข้งกันเลยนะครับตอนนี้แต่ว่าวงในนะดูว่าทางด้านของโชคพันล้านนะครับว่าจะแข็งแรงกว่านะครับดูจังหวะล็อกตีโอ้โหแล้วก็พยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรศิลา
เอา แม่โชคพันล้านอืมขยับมาเรื่อยนะครับเข้าใกล้ไปซ้ายเจอซ้ายนะครับเพชรศิลาแดง แม่ตื่นเต้นเร้าใจเลยทีเดียวขยับนิดนึงอย่าหลุดอย่าหลวมนะ
อ่ะแก้ได้ไหมครับแก้มือได้ไหมหรือว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับช่วงปลายยกสามยังเหลือยังเหลือเวลาให้ทั้งคู่อีกเยอะเลยครับพักก่อนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อ
คู่นี้ไม่มีใครยอมใครแน่นะครับ
เอามาลุ้นกันต่อนะครับ ในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ในอดีตนี่โอ้ยดาวโรจน์จากวาปีปทุมนะครับจักรวาลกิติศักดิ์เทวันเป็นแชมป์ด้วยในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เอามาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรศิลาน้ำเงินโชคพันล้าน
มาจังหวะจับนี่น่ากลัวเลยครับโชคพันล้านอ้าวเพชรศิลาเดินขยับบ้างครับมาอยู่ห่างไม่ได้เปิดเกมเดินชวนทะเลาะบ้างครับวงในจับเป็นไงครับเป็นไงครับตีได้ไหมครับกรรมการชุมพลเห็นว่ามันใกล้ไปนิดหนึ่งมันใกล้เชือกใกล้มุมครับดึงแล้วมาสู้ต่อกลางเวทีครับ
เรียกว่าพยายามจะเดินเบียดเหมือนกันแล้วนะครับยกนี้นะครับทางด้านของเพชรศิลาเอาโอ้โหวงในเอาเลยครับเริ่มจากกระตุกตีบิดเหลี่ยมตีได้สวยๆเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหโชคพันล้านนี่ก็ยังแข็งแรงเหลือเกินนะครับวงในนี่เวลาล็อกได้นี่ก็เหนียวครับ
นี่แหละครับวันนี้มาปึกทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับฝ่ายแดงเพชรศิลาน้ำเงินโชคพันล้าน ซ้ายขยับโอ้ซ้ายเตะได้ไหนโอ้โดนกระตุกโอ้กระตุกล้มไปทีโอ้โหอย่าเสียหายนะ
อ่าไม่ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่คือความมันของมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับเอ้าซ้ายไปครับคืนได้ไหมตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้อ่ากรรมการชุมพลครับดึงแล้วก็แยกออกแรงเยอะนิดนึงครับ
โอ้โหพยายามจะเดินเบียดนะครับยกนี้อาศัยความสดเลยครับซ้ายซ้ายเอาเลยครับสองเม็ดนี้สวยนะครับมาดูวงในโอ้บิดเหลี่ยมก็ตุกเหลี่ยมแล้วก็ตีได้เหมือนกันนะครับโอ้โหเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่ากลับมาบีบหัวใจอีกครั้งแล้วครับ
นี่แหละครับตื่นเต้นเร้าใจเลยทีเดียวนี่แหละครับทุนการศึกษาหนึ่งล้านด้วย อ้าวโอ้โห เอาเพชรศิลาเอ้ามาโชคพันล้านแกเกี่ยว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 เอ้าเสียบไปทีนึงเอ้า
โอ้โหดูว่าจังหวะแม่ใครเดินก็ทำออกอาวุธได้สวยงามนะครับขยับเพชรศิลาโยกซ้ายครับอ้าวอ้าวโชคโชคพันล้านโชคพังฤทธิ์พยายามจะนี่ครับโต้เอาซ้ายโอ้มีศอกด้วยใกล้ๆยัดเข่าคืนไปครับวงในตีวงในบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาสอดแขนกันอยู่แบบนัวเนียนัวเนียกันอยู่ครับอาศัยความแข็งแกร่งครับจังหวะนี้
โอ้โหวงในนี่แลกกันอย่างสนุกคู่ขี้แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าทางด้านของเพชรศิลานี่ไม่กลัวนะครับสู้ในด้วยนะครับไฟนี้พยายามเบียดเข้าหาโชคพันล้านนี่โอ้โหสามยกแรกนี่เดินดีๆอยู่แล้วนะครับยกนี้นี่ออกมาถอยตั้งรับเอาละครับเปิดโอกาสให้ทางด้านของเพชรศิลานี่เดินสาดซ้ายซ้ายสวยๆไหลดอกแล้วครับ
เอา ขยับมาเรื่อยนะครับเพชรศิลาเอ้าขวาไปยังติด เอาซ้ายเข้าด้วยเอาดอกนี้สวยนะครับของเพชรเอ้าโดนโต้คืนโอ้โหยังกำกึ่งกำกึ่งตลอดนะครับ
ยกนี้ออกมาตั้งรับนะครับโชคพันล้านอ้าวเป็นการเปิดโอกาสให้เพชรศิลานี่ได้ทำด้วยครับอ้าวซ้ายไม่ถึงครับโอ้โหคู่นี้บีบหัวใจเร้าใจครับอ่าจังหวะนี้ช่วงปลายช่วงปลายใครได้ครับช่วงปลายใครได้ขยับโชคพันล้านอ้าวออกไหมครับออกไหมครับมา หมดยกสี่ครับลุ้นกันอันห้าครับ
มีทุนการศึกษานะครับถึงหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้บีบหัวใจครับ
เออ
ก็ลุ้นกันสองหน้าเลยครับ อ้าวใครใครทำได้ชัดดีอ้าวแม่เตะซ้ายครับเพชรศิลากับโชคพันล้านครับแฟนมวยดูแล้วก็ให้คะแนนในใจด้วยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับยกนี้ทางด้านของโชคพันล้านเพชรศิลานี่อาศัยจังหวะแล้วนี่นะครับคอยถีบสกัดเอาไว้โชคพันล้านไม่สนพยายามจะเบียดเข้าหาเอามาดูกันนะครับว่าใครจะออกได้แม่นๆสวยๆกว่ากันมาดูกันที่วงในดูการไล่แขนนะครับโอ้โห เอาละครับโชคพันล้านพยายามจะเบียดจะปล้ำแต่ว่ายังตีไม่ได้นะครับยกนี้
เอา ลุยลุยนะครับโชคพันล้าน เอาเพชรศิลาซ้ายไป หลุดอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะทีดอกครึ่งดอกนี่ไปเลยนะครับใครก็แล้วแต่เอา เขี่ยไปนะครับโชคพันล้าน
อ่ะเวลาเหลืออีกสองนาทีครับ เข็มขัดช่อง True for You ใครก็อยากได้ครับแล้วก็ข่าวดีจากบิ๊กบอสใหญ่มาแล้วนะครับว่าปีหน้าใครเป็นแชมป์ทูใครป้องกันแชมป์ต้องมีเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทอ้าวเอาเกี่ยวเทได้ไหมเทได้ไหมอ่ายังคืนไม่ได้ครับ
โอ้โหดูดิ คู่นี้ต่อยแล้วตื่นเต้นจริงๆนะครับเพชรศิลาแดงน้ำเงินโชคพันล้าน ไม่รู้ว่ากรรมการจะออกอย่างไรนะครับชิงแชมป์ด้วยแล้วก็มีรางวัลพิเศษด้วยนะครับอีกหนึ่งล้านนะครับทุนการศึกษาฝ่ายแดงนะครับเพชรศิลาน้ำเงินโชคพันล้าน
ภาคนี้ภาคที่สองครับโอ้โหเร้าใจครับบีบหัวใจทุกยกอะครับ นี่ครับคือเสน่ห์ของคู่เอกครับ
เอาละครับขยับเข้าไปหานะครับเรียกว่าชิงจังหวะออกแข้งกันสนุกแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าต่างฝ่ายนี่ต่างมั่นใจแล้วนะครับเกมการชกก็ถือว่าคู่ขี้กันเหลือเกินครับ
โอ้โหดูดิ ต่อยกันแบบเร้าใจสะใจนะครับนี่แหละครับทูพียูมวยมันมันสุขให้ท่านได้ชมอย่างนี้ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ใครๆก็ดูนะครับของชมพูรีสอร์ทอุทัยทัพอาสาโอ้ยชมรายการนี้นี่แหละครับ นายกอ๋อบ้านหีบโอ้โห หลายๆคนชมรายการนี้ทั้งเมืองนะครับทั้งเมืองเลยทีเดียวแล้วก็คู่นี้นะครับฝ่ายแดงเพชรศิลาน้ำเงินโชคพันล้านแล้วก็มีทุนการศึกษาด้วยนะครับก็ถึงหนึ่งล้านเลยทีเดียว
เอาละครับมาดูกันนะครับเหลือเวลาอีกครึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะตัดสินใจผิดหรือตัดสินใจถูกนะครับเวลาที่เหลือนะครับต่างฝ่ายนี้ต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับออกมาขยับหลอกล่อนะครับโดยทีมงานของทั้งสองฝ่ายนี้ก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจกันเหลือเกินนะครับ
นี่นะครับในนามของ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับแล้วก็ ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนี่ อวดแฟนหมัดมวยเลยทีเดียวนี่นะครับจัดมวยให้แฟนได้ลุ้นกันอย่างนี้เลยทีเดียวแล้วก็โตโยต้าต้องเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์อ้าวหมดยกสุดท้ายนะครับ แม่คู่นี้เดี๋ยวรอสักครู่เดียวเพราะจะต้องมีการประกาศคะแนนด้วยนะครับ โอ้โหได้หลาย ช็อตเลยทีเดียว คู่นี้ฝ่ายแดงก็คือ เพชรศิลานะครับน้ำเงินโชคพันล้าน แล้วก็ ในสนามก็คือ
ฝ่ายแดง สี่สิบเก้า ให้ฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบแปด กรรมการท่านที่สองครับกรรมการธนวัฒน์วงศาสาร ให้ฝ่ายแดง สี่สิบเก้า ให้ฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบแปด และกรรมการท่านที่สามครับกรรมการเกิกไก่เกาเกี้ยงมีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดง สี่สิบเก้า ฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบแปด คะแนน
ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ เพชรศิลาวออุรชาครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทช่อง ทู โฟร์ ยู ครับ
นี่ครับและในโอกาสนี้นะครับกราบเรียนเชิญครับ ท่านในสนามครับคุณอำนวยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ ร่วมกับบังมัดคลองตันครับนี่ครับมามอบเข็มขัดแชมเปี้ยน ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ พร้อมกับเงินรางวัลพิเศษอีกหนึ่งล้านบาทครับ